ด้วยแรงอธิษฐาน ขอเงิน ของาน ขอวัตถุมงคล สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลย พบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์ พี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะ และอย่าลืมนะกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นประสบการณ์จริงนะของน้องเจมส์นะหรือฉายาของเขาจอเจมส์ไม่มีจินะก็ขอขอบคุณเรื่องราวดีๆของน้องเจมส์ด้วยที่เอ่อส่งให้เราอนุญาตให้เรานะได้มาทำเป็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ เรื่องราวนี้น่าสนใจเป็นอย่างมากนะผมว่าหลายๆคนได้ประสบพบเจอกับตัวหลายๆคนน่ะเจอกับตัวมาหลายๆครั้งเลยด้วยนะเกี่ยวกับเรื่องประเภทลักษณะประมาณนี้ที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังแล้วเรื่องนี้เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปวิดีโอนี้เลยเรื่องจบก่อนที่จะเราจะมาอัดคลิปนี้พอเรื่องจบปุ๊บผมอัดคลิปนี้ทันทีเลยนะครับก่อนอื่นนะที่เราจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลในคลิปวิดีโอนี้กันนะพี่ๆน้องๆท่านใดที่อยากจะฝากประสบการณ์นะก็สามารถทักมาหาผมได้เลยนะที่ Facebook ส่วนตัวชื่อว่าภูผาเพชรทองกดเพิ่มเพื่อนทักข้อความนะเข้ามาพูดคุยกันได้ไม่ว่าจะฝากประสบการณ์ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมพิธีการนะต่างๆสามารถปรึกษากันได้นะครับและที่สำคัญเวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปผมจะมีไลฟ์สดจำหน่ายพระเครื่องเครื่องรางผ่านไลฟ์สดทาง Facebook นะสามารถเข้าไปดูกันได้นะและพี่ๆน้องๆอีกหนึ่งช่องทางที่ไม่ได้ถนัดเล่น Facebook ไปที่ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะผมได้ขึ้น ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะมาผมต้องขอย้อนเหตุการณ์นี้กลับไปเมื่อประมาณ สามสี่ วันที่แล้วนะเมื่อประมาณ สามสี่ วันที่แล้วเนี่ยผมได้ภาพหลวงพ่อกวยชุตินทโลมาเป็นภาพนั่งกระดานสามแผ่นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันแปดทิศ นะครับนี่นะเอ่อไซส์นี้จะเป็นไซส์ใหญ่หน่อยเขาเรียกว่าสามคูณสามนะครับนะจะไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับนะสามารถตั้งบูชาได้หรือว่าเอ่อเราจะเอ่อเอาไปตั้งบูชาหน้าร้านเอ่อหรือว่าเอาไปบูชาที่หน้ารถก็ได้นะก็เหมาะสมนะกำลังดีภาพกำลังสวยนะผมว่านะนะครับนะน้องเจมส์เนี่ยก็เข้ามาดูไลฟ์สดผมทุกวันนะดูแล้วก็ชอบโอ้โหเห็นภาพนี้ถูกใจมากเลยนะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานพิเศษเข้ามาเลยเลยไม่ค่อยมีกำลังที่จะเช่าวัตถุมงคลเลยลองอธิษฐานถึงหลวงพ่อดูว่าหลวงพ่อนะลูกของานหน่อยนะลูกอยากได้งานพิเศษถ้าลูกได้งานพิเศษมาแล้วเนี่ยนะลูกก็จะได้เงินนะได้เงินก้อนนี้มาลูกจะมาเช่าบูชาภาพวัตถุมงคลภาพเนี้ยของหลวงพ่อเอาไว้บูชานะถ้าลูกได้เงินพิเศษมาภาพนี้ยังอยู่ลูกจะมาบูชาทันทีนะครับนะวันเวลาก็ผ่านไปวันที่หนึ่งวันที่สองนะน้องเจมส์ก็ยังมาดูแล้ววันที่สองก็มีคนมาปิดภาพนี้ไปนะพอปิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บเขาก็ไม่โอนเงินหรือเรียกกันง่ายๆว่าเขาปิดเล่นนะครับนะอีกวันหนึ่งภาพนี้ก็ยังคงอยู่น้องเจมส์เห็นว่ายังอยู่หุยก็ดีใจนะเพราะว่างานพิเศษของเขากำลังจะเสร็จสิ้นลงแล้วแล้วก็มาถึงวันนี้ ตอนเช้าเขาได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยเขาก็รีบทักหาผมทันทีนะพี่ครับภาพนี้ยังคงอยู่ไหมนะผมก็บอกว่ายังอยู่ราคาเท่าไหร่ครับพี่มาเนี่ยก็แจ้งราคาให้เขาทราบไปแล้วเขาก็ขอหมายเลขบัญชีแล้วก็โอนให้เราทันทีแล้วก็ได้เลยได้พูดคุยเรื่องราวนี้กันนะในการอธิษฐานขอวัตถุมงคลของานของเงินแล้วก็ขอวัตถุมงคลจากหลวงพ่อกวยชุตินทโลก็สำเร็จสมดังปรารถนา นะผมว่าเรื่องราวนี้อาจจะดูเป็นเหมือนเรื่องสั้นๆหรือเรื่องเล็กๆนะแต่หลายๆคนที่ได้ประสบพบเจอเรื่องนี้ผมว่ามีไม่น้อยแล้วคนนึงเนี่ยอาจจะมี สองถึงสาม ครั้งที่เคยได้ประสบพบเจอเรื่องนี้การที่ได้ประสบพบเจอเรื่องราวแบบเนี้ยหนึ่งแหละทำให้เรารู้สึกมีพลังให้เรารู้สึกอิ่มอกอิ่มใจในบารมีครูบาอาจารย์ที่มาช่วยเหลือเกื้อหนุนเรานะอยากจะให้เราได้เป็นเจ้าของตัวจริงในวัตถุมงคลชิ้นนี้จึงมอบงานมอบเงินให้กับเราให้เรามีกำลังได้บูชาวัตถุมงคลเพราะลองคิดดูนะว่าขนาดว่าวัตถุมงคลยังไม่ได้มาอยู่ที่เราแต่เราใช้แรงอธิษฐานถึงครูบาอาจารย์ท่านนั้นที่เราอยากจะได้วัตถุมงคลของท่านและเราก็สำเร็จดังปรารถนาถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆนะกับตัวเรานะทำให้เราแบบมีพลังเป็นอย่างมากเลยเนาะใครได้เคยเจอเรื่องราวแบบนี้นะก็เข้ามาพูดคุยกันได้เลยใต้คอมเมนต์นี้นะครับนะก็เป็นเรื่องราวสั้นๆแล้วกันนะก็ขอขอบคุณเจ้าของเรื่องด้วยจอเจมไม่มีจีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ